นี่ของแท้แน่นอน ซื้อมาจากประเทศญี่ปุ่น เบียร์ชินจังที่ไม่ใช่เบียร์จริง เป็นน้ำอัดลมเด็กๆกินได้ แต่สีเขาเหมือนเบียร์เลยนะเอาละครับ เราจะมาแกะดูนะครับ ว่าวิธีการทำเบียร์ชินจังต้องทำยังไง ขั้นตอนที่หนึ่งมีผงชินจัง
อุ้ยแก้วชินจัง
ไม่กิฟแก้วเขามีลายสวยเออ
ลายเขาน่ารัก
ลายเขาไม่เหมือนที่ประเทศไทยอ๋อลายเขามีให้หลายให้เลือกสะสมหลายแบบ
ใช่ แล้วแต่
ขั้นตอนนะครับ ใส่น้ำหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ใส่น้ำเย็นหนึ่งร้อยมิลลิลิตร
Okay.
ใส่ผง ใส่ผงเสร็จ ใส่ผงเสร็จเขาจะมีฟองฟู่ แล้วก็ใส่น้ำแข็งกินได้เลย มาแม่ เบียร์ชินจังรออยู่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรป่ะ พอดีแล้ว เติมผงเข้าไปครับ ฉีกฉีกให้หลุดเลย นั่นแหละ ใช่เขามีขีด
ไหนอ่ะ
จริงๆ
นี่ไง
ใช่หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เติมผงลงไป เอาแล้วครับทุกคน ขั้นตอนแรกเสร็จแล้วครับ หลังจากเราเติมผงลงไป
คนไหม
ฟองฟองจะขึ้นไม่ต้องคน ฟองเขาขึ้นเอง
Okay.
ขึ้นแล้ว เป็นสีเบียร์เลยอะเนี่ยพ่อแบงค์เคยกิน เบียร์มันจะเป็นสีนี้ อุ้ยทุกคนเห็นปะ
พ่อใส่น้ำแข็งเลยไหม
ตุ่ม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 ยังยังเขาบอกให้ฟองขึ้นสุดก่อน เนี่ยเห็นไหมขั้นตอนที่สามฟองขึ้นเยอะ
Okay.
แล้วขั้นตอนที่สี่ใส่น้ำแข็งประมาณหนึ่งถึงสองนาที ตอนนี้เบียร์กำลังปุดปัดปุดปัดเลย
หอมอ่ะ
หอมไหม
ไม่กินแบบหอมแบบซ่าซ่า
อ๋อจริงๆแล้วคือน้ำผลไม้นะครับซ่าๆแต่เขาจะจำลองให้มีฟองเหมือนเบียร์อุ้ยดูสิ
โนเลย
ฟองขึ้นเยอะมาก ฟองเต็มแก้วเลยครับ ระหว่างที่เรารอฟองเบียร์เสร็จนะครับ เราจะมาดูมิสแกรนด์ลื่นล้มกันหนึ่งสองสาม
มิสแกนลืม
<laughs> เขาพูดว่าไงนะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ตุ้มอย่างนี้เหรออ๋ออีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราลื่นล้มอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามาชิม
Okay.
เบียร์ใส่น้ำแข็งกันครับหนึ่งสองสาม
มิสแกนไทย
เอออันนี้เหมือนมากเลื่อนแบบเหมือนจริงมาก มาเติมน้ำแข็งกัน ทุกคนใส่ลงไปหนึ่งก้อนสองก้อนเอาให้เต็มเอาให้เต็ม
Okay.
เรามาชิมฟองกันเลยไหมครับ
ชิมก่อนเลย
บิงชิมแล้วบิงชิมแล้วหุย
ใช่ไหม
หุยเป็นไงอุ้ย
ใช่ใช่ไหม
เฮ้ยน้ำผลไม้นะครับ ไม่ใช่เบียร์จริงแต่อร่อย
มันคือน้ำผลไม้แบบซ่า
ใช่หมูจะสีเหมือนเลยอะ
ชื่นใจ นี่เลย
ถ้าเวลาพ่อแบงค์เคยเห็นพ่อแบงค์กินปะ
เคย
หรอพ่อแบงค์กินน้ำจริงจังแบบนี้เหรอ
อร่อยไหม
อร่อยชื่นใจ ทุกคนเวลากินเบียร์ชินจังอ่ะเราชอบทำท่าอะไรกันรู้ไหมเวลาที่คนอื่นเขากินอ่ะเวลาพ่อแบงค์เห็นช่องอื่นๆรีวิวเบียร์ชินจังอ่ะเวลารีวิวเสร็จแล้วเขาจะทำท่าไงใช่ใช่แล้วก็ลื่นล้ม
มิสแกนใช่